สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูนะคะจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะคะ การทดลองทางวิทยาศาสตร์ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆสามารถที่จะทำได้นะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีอุปกรณ์มาให้เด็กๆได้ดูนะคะ ก็จะมีขวดน้ำนะคะ หลอด กระดาษทิชชู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆนะคะ วันนี้เราจะไปทำการทดลองเรื่องหลอดหมุนได้กันนะคะเด็กๆ เอ แล้วเราจะทำยังไงให้หลอดหมุนได้กันดีนะ คุณครูจะไม่ใช้นิ้วนะคะ จะไม่ใช้มือนะคะ ในการจับหลอด แต่คุณครูจะเอาอะไรจับหลอดนะคะ แล้วหลอดจะหมุนได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่าแรกนะคะ เด็กๆ เราจะนำหลอดนะคะ วางไว้บนฝาน้ำแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะ คุณครูจะใช้นิ้วนะคะ ชี้ไปที่หลอดแบบนี้นะคะ หลอดจะไม่ขยับนะคะ เด็กๆ เอ๊ะแล้วเราจะทำอย่างไรดีนะ จะทำให้หลอดของเรานะคะ หมุนตามนิ้วมือเรา เอ๊ะเด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยได้ไหมคะ อ่า นี่ไง ตัวช่วยของเรา กระดาษทิชชู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกระดาษทิชชู่นะคะ มาถูที่หลอดนะคะเราจะถูที่หลอดทั้งสองด้านเลยนะคะ จะถูตรงปลายหลอดนะคะ เด็กๆ เด็กๆมาดูคุณครูทำนะคะเราใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ถูที่ปลายหลอดทั้งสองด้านแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะลองเอานิ้วมือของคุณครูนะคะ ไปชี้ที่ปลายหลอดนะคะ แล้วเด็กๆมาดูนะคะว่าเป็นไงคะ เป็นยังไงคะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ทำการทดลองกันไปแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าถ้าเราใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ถูไปที่หลอดทั้งสองด้านนะคะ แล้วเราก็เอานิ้ววนนะคะ เอานิ้วหมุนนะคะ เอานิ้วไปชี้ที่ปลายหลอดทั้งสองด้านนะคะ หลอดของเราก็จะหมุนไปตามนิ้วมือของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร มันเกิดจากไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะคะ เด็กๆเดี๋ยวเราจะมาสรุปผลการทดลองกันนะคะ ไฟฟ้าสถิตคืออะไร ไฟฟ้าสถิตก็คือประจุไฟฟ้านะคะขั้วบวกขั้วลบที่ไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งจะแสดงออกมาโดยการดูดนะคะ โดยการดูดหรือว่าผลักดันกันออกไปนั่นเองค่ะเด็กๆ มันจะเกิดประกายไฟเล็กๆนะคะ แต่ไม่เป็นอันตรายนะคะเด็กๆ ยกตัวอย่างเช่น การเล่นสไลเดอร์ของเด็กๆนะคะ เวลาที่เด็กๆสไลเดอร์ลงมานะคะ ผมของเด็กๆจะตั้งขึ้นนะคะ แล้วอีกอันนึงนะคะ ก็คือการหวีผมนะคะ ช่วงฤดูหนาวนะคะ อากาศแห้งนะคะ หวีนะคะจะดูดเส้นผมของเด็กๆนั่นเองค่ะ ยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการทดลองในวันนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ สนุกมากเลยนะคะ เด็กๆสามารถที่จะลองทำได้นะคะ อย่าลืมชวนท่านผู้ปกครองนะคะทำกับเด็กๆด้วยนะคะ แล้วอัดคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาให้คุณครูได้ชมกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย